ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับ Zo Fluke นะฮะ อยู่ใน Minecraft Hypixel Warlords นะครับ รู้สึกว่าตั้งแต่เวล สี่สิบ ขึ้นมาเนี่ย มันจะอัพ skill ยากขึ้นนะ เพราะว่า skill มันจะแพงขึ้นนะครับ skill ของอาวุธก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ส่วน skill passive นะครับ ก็ประมาณอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดอัพพวกอัพไอ้ ห้าพัน เสร็จเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ ก็กว่าจะโหดนี่ก็ยากเนอะ โอเคครับ อีกสิบวินะฮะ โอเคครับ วันนี้ผมจะมายึดธงให้ทีมนะ ผมต้องทำให้ได้ครับ เพื่อทีมอะ ผมไม่อยากให้ทีมผมเสียใจนะครับ โอเคครับ เป็นผู้นำก็ต้องนำหน้าฮะ ไม่ใช่อยู่หลังเขา อ้าว แม่งไปหมดแล้ว โอ้โห มันก็เริ่มมาแล้ว โอ้โห เริ่มแห่ขยโยกกันมาแล้ว เกิดการไฟแล้วฮะ โอเคครับ ผมก็ขอเข้าร่วมสงครามนั้นด้วย อะไรเนี่ย ชาแมนเวลหกสิบ โอ้โห มีแต่คนเวลสูงๆนะเนี่ย ไม่ธรรมดา ไอ้ โอ้โห ไอ้นี่มาถึงเลือดหนึ่งพันตายแน่มึง ตายแน่มึง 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 โอ้ย เอายิงไม่โดน เอ้า นั่นไง โดนล้าตาม step เป้ง สี่ร้อย damage โอเคฮะ เข้าฮะ เราต้องเข้า บวก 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 เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย หกร้อย โอ้ย มันวิ่งกลับฐานแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้โห อุ้ย ใจเย็น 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 ผมไม่สู้คนนะ อะไรเนี่ย เวลอะไรวะเนี่ย เวลศูนย์เหรอ เวลศูนย์ทำห้าวใช่ไหมจ๊ะ งั้นตายไปซะ อืม เลือดเหลือพันหก อุ้ย อุ้ย ห้าร้อย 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 เอ้า ชิบหายแย่งจังเลย <coughs> โอ้ ยืมเวลยี่ห้า เอ๊ะ ทำไม ทำไมทีมนี้มันมีแต่คนเวลน้อยๆวะ เอ้า จะล้านแรงหนาวะเนี่ย โอ้ เวลสาม เวลศูนย์ <laughs> ไอชิบหายมีแต่คนเวลน้อย โอ้โห สบายเลย เอา skill มัน cooldown อยู่นี่หว่า อันนี้เวลอะไรวะเนี่ย เอ้า ชิบหายนึกว่าเวลหก แม่งเป็นหก แม่งเวลหกสิบนี่หว่า นึกว่าเวลหก มองผิดนะครับ โอ้โห ไอ้นี่มันเข้าไปวิ่ง วิ่งไปเอาธงนี่หว่า อ่า ไม่ได้ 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 มันยากนะจ๊ะ มันยาก ม คิวก่อนเลยเดี๋ยวตายฮะไม่ได้ อะไรผมอยู่นี่ โอเคเรียบร้อย เก็บ buff speed ก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรไม่ได้ไม่ได้ธงเป็นของฉัน เอ้ยธงเป็นของทีมเรา ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้เลือดเหลือพันสองครับ เอ๊ะเสียงมาจากข้างบนอ๋อมันไฟข้างบนนี่หว่า เข้าไปร้อยกว่า damage อุ้ยมันมาแล้วมันมันแห่มาแล้วฮะ ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนวะมันจะเอาธงได้วะเนี่ยเวลก็น้อยโอ้โห โอ้โหเริ่มแห่มาแล้ว อะไรมันมันไม่ง่ายหรอกที่นายจะเอาธงของเราไปได้นะ นั่นไงบอกแล้ว นี่ไอ้นี่ก็เหมือนกันนี่ก็จะเอาธงให้ได้โอ้โห โอ้โหตอนนี้แม่ง มันอยู่หน้านี้เยอะมากแล้วผมจะเอาจะเข้าไปเอาธงยังไงวะเนี่ย อัดตูดมันแล้วกัน โอ้โหจะผ่านไปยังไงวะเนี่ยโอ้โหแม่งเต็มเต็มนู่นเลยอะดูดิ โอเคเราจะแอบย่องเข้าไปนะครับ เก็บไอ้นี่ก่อนเลย อุ้ยเอ้าเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมไม่สู้คนผมไม่สู้คน ไหนวะเรื่องอะไรวะน่ะโอ้โหสิบสองยอมใจเลย ทีมทีมจ๋าช่วยกูหน่อยทีมไอ้ทีมทีมจ๋า ทีมจ๋าล้างมันไว้หน่อยโอเคขอบคุณมาก โอเคแล้วไม่ต้องมายุ่งกับผมนะ ผมจะไป ยึดธงของพวกคุณนะครับ เนี่ยในนี้มันมี healing อยู่ ใช่ปะวะ ชิปเอ้าชิปหายมันมาแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ตายแน่เลยกู ไม่เอา ไม่เอาฮะใจเย็นใจเย็นโอเคดีมากที่เชื่อฟังกันนะครับ โอเคครับผมยิงมาจากระยะไกลฮะ อะไรวะเนี่ยไอ้นี่มันหิวหิวมาจากไหนวะเนี่ยแม่งจะฟันผมเมื่อกี้ ตาย ตายกันไปตามระเบียบ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> ตายอะ วิโดนยิงเลย นี่ก็ไอ้นี่ก็จะเข้าไปเอาธงให้ได้เลยนะเนี่ย เวลยี่ห้าเนี่ยผมเวลสี่สิบสามยังไม่กล้าไปเอาธงเลยเดี๋ยวตาย เรียบร้อย เฮ้ยไอ้เชี่ยมันเข้าไปทางนู้นแล้วอะ ชิบหายมันเข้าไปเอาธงแน่เลยครับ โหไปสองคนด้วยต้องตามตูดไป โหแม่งวิ่งไปไกลนะ มันต้องมีธงแน่เลยมันต้องมีธงติดหัวแน่เลยเชื่อผมดิ นี่เดี๋ยวผมดักทางนี้แล้วกัน จะสู้มันไหวปะวะนะ ใช่ปะวะมันไปเอาธงใช่ไหมนั่นไงชัวร์เลย ทำอะไรไอ้เชี่ยไม่ไม่หกสิบห้ายอมใจ เอ๊ะ เอ้ยมึงเออ มาฆ่านี่ดิมันเอาธงไหมเนี่ย เลือดเหลือสามพันใช่ไหมสองเอ้ยสามพันหนึ่ง มึงโอ้โหมึงใจเย็นกันดิมึงค่อยฟันดิ ตายเลย ชิบหายมันเอาธงมาแล้ว โอ้โหมึงไม่ต้องกลับแล้วมึงหนีก่อนดีกว่าเดี๋ยวมึงตาย โอเคครับเราจะดักมันนะไงมันต้องวิ่งกลับฐานมันอยู่แล้ว นี่ไงตัวยึดธงมาแล้ว ยิงดักหน้ามันเลย เข้าสามร้อย damage โอ้โหมันมีการ์ดด้วย มันไปไหนวะน่ะ อืมอัดรู้อัดรู้เอ้ยโอ้โหชิบหายมันไปโน่นแล้วอ่ะ ไอ้นี่ก็ล้างไว้ยังเลย โอ้โหแล้วผมจะล้างมันยังไงวะเนี่ยมันเข้าไปในฐานแล้ว โอเคปล่อยไปฮะ เดี๋ยวค่อยไปเอากลับคืนมา ไอ้เฮ้ยเฮ้ยลายอ่ะโอ้โหมึงนี่ก็ยังจะเอาธงอีกธงมึงธงกูอะไปแล้ว โอเคโดนไปโดนไปประมาณสองร้อย damage ครับ โอ้โหมันก็วิ่งไปกันเกิน วิ่งไปไหนล่ะแม่งวิ่งไปนู่นแล้วอะดูมันวิ่งดิ วิ่งไปไหนวะน่ะหรือหรือมันมีธงอีกอีกอันหนึ่งวะ ใช่ปะวะ อ้าวมันวิ่งมันวิ่งหายไปในนี้เลยเหรอ นั่นไงชิบหายกูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเฝ้าธงนั่นไงมันมาจริงด้วย อะไรไม่ต้องไม่ต้องเลย อ้าวเชี่ย <laughs> มันหายว่ะมันหายอ่ะโอเคครับผมไม่ยอมฮะผมต้องไปดักหน้ามันก่อนนะ ไงมันก็ต้องนั่นไงจริงด้วยมันออกทางนี้จริงด้วย อืมเข้าสองร้อย damage ไม่ได้ ไม่ได้ฮะ อืมมามาสู้กันตัวตัว เอ๊ะใครยิงมันวะ เลือดมันเหลือเท่าไหร่ พันสามไม่รอดไม่รอดไม่รอดฮะไม่รอดบอกแล้ว นะครับผม เดี๋ยวเราลงไปบวกข้างล่างดีกว่า มันจะมีใครแอบมาเอาธงก็วะเนี่ยไอ้นี่ไงไอ้หานี่ไง วิ่งไปไหนวะน่ะเวลหกสิบสองนี่วะ โอ้โห ไปเอาเข้าไปเอาธงมันนี่มันเป็นเรื่องยากมากเลยเนี่ยมันมามันจะมากันตลอดอ่ะ ต้องหาทางเข้าให้ได้เนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ย เข้าไปตรงกลางก็ไม่น่าอีก อ๋อนี่ไงทางโน้นทางโน้น ผมผมอ้อมทางโน้นก็ได้ โอ้โหชิบหายมันมาโอ้โห โอ้โหตามตูดกูเต็มเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมเอาตายแล้วละ อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ผมต้องหาทางยังไงให้เข้าไปเอาธงได้วะเนี่ย โอเคเดี๋ยวอ้อมอ้อมนี่ไปเลยแล้วกันมันจะเห็นปะวะ โอเคเอ้ยเอ้าไอชิบหายมันตามตูดกูมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็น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 ผมไม่สู้คนผมไม่สู้คน ตามตูดกูยังวะอ่ามันไม่ตามแล้ว skill ดิ เฮ้ยมันเข้าไปเอาธงแล้วล่ะ อืม อืมตัวตัวไหมล่ะเวลอะไรวะน่ะเวลศูนย์เหรอ เวลศูนย์ก็สบาย อ๋อไอไอสาย Aquamancer มันสามารถฮิวได้ใช่ไหมครับ เนี่ยมันเขียนว่าอะไรเนี่ย Waterboard Kill Kill Let for สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบหกเอลนะครับ เอ้ยเดี๋ยวชิบหายมันเอาธงมาแล้วนี่หว่า แหมไม่ได้หรอกเอาหายไปไหนวะ นี่ฮะมันเป็นมันเป็นทริคการเอาธงนะ เดี๋ยวเราต้องไปดักหน้ามันหน้าทางเข้าออกมาลงทางนี้เหรอ อ๋อมันเป็นสายเวทนี่หว่า เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น เลือดเท่าไหร่วะ โอ้ยชิบหายเลือดเหลือสองพัน โอ้โหดูดูมันตีผมกับตีมันดิเอ้ยดูผมตีมันกับตีผม โอ้ยกูยอมใจฮะกูหนีกันก็ได้กูไม่ มันเอาธงอยู่ปะวะเอ้ยมันไม่มีธงเลยหรอกูจะสู้ทำไมวะเนี่ย หนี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 มันก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายมันตามมาวะเอ้ยมันตามมาแล้ว อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น ยังไง โอ้โห ตอนนี้เงียบเลยนะ สนามนี่เงียบเลย <laughs> ไม่บุกกันมาเหรอวะ จะได้เข้าไปเอาธงเอง เอ๊ะเดี๋ยว เอ๊ะ มันจะเห็นชื่อปะวะ โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าไปเก็บ healing ก่อนนะครับ โอเค เก็บมาแล้ว เดี๋ยวผมจะอ้อมไปเก็บธงนะ ไม่ใช่มันเฝ้า มันไม่ใช่มันเฝ้าธงในนั้นเต็มชิบหายเลยนะ โอ้ยผมไม่วิ่งดีกว่าฮะ ในในที่นะผมขอขี่ม้าขึ้นแล้วกัน มันวิ่งช้า มันต้องคือขี่ม้าไปมันจะเร็วกว่า โอเคฮะ มาถึงจุดๆนี้แล้ว มันจะมีคนหรือไม่นะฮะ นี่ฮะวิธีที่มันใช้น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า มีคนอยู่ข้างล่างไหม อ๋อ นี่นี่อ๋อ นี่ไอ้นี่มันจะเอาธงแล้ว โอเควาวด้วย เอ้า มัน เอามันไปโน่นแล้ว โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมเฮ้ย ไอ้เชี่ยวิ่งตกมาอีก เดี๋ยวผมหนีทางนี้แล้วกัน เอ้ย ไม่เอา อย่าตามตูดฉันมาเลย ผมไม่สู้คน ผมไม่สู้คนจริงๆนะ จริงๆนะ เวลอะไรวะ อ้าว มันไม่ <laughs> เวลห้าสิบหก เวลห้าสิบหก เอาไอ้เหี้ยเวลกูเหรอวะ ไอ้เหี้ยตาถั่วชิบหาย อ้าว ไอ้นี่มันเป็นซอมบี้นี่หว่า อ่า ตีเลย ไม่รอช้าครับ เราไม่รอช้าครับ โอ้ยเหี้ยยกมาทอดเต็มเลยสัตว์ โอ้โห เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โคตรปั่นเลยเหี้ย ซอมบี้น่าเหี้ยวะเนี่ย โคตรจี้เลยวะ โอ้โห มึงแห่กูแห่ มึงแห่ทับใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค มึงยืนให้ท่า มึงตายเรียงตัวเลยละกัน เอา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  อืม โอ้โห ขอฆ่ามันดีๆได้ไหม มันไปเก็บอะไรวะน่ะ โอ้โห แม่งไปเก็บยูริงไว้หนีก่อนแล้วกัน แอบไปไหน ไปไหน ไปไหน เลือดเหลือพันหนึ่ง เฮ้ย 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 ใจเย็น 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 ตูดกู กูสงวนตูดนะเนี่ย กูไม่ให้มึงตุ๋ยตูดกูนะเนี่ย มึงละเมิดตูดกูไม่ได้หรอก โอ้โอ้โอ้เย่โอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเออสู้ไปก่อนเดี๋ยวกูไปเอาธงก่อน อ่ะเอาเอาเอา ห้าวมากห้าวมากเหรอ ห้าวมากใช่ไหมห้าวมากใช่ไหม ห้าวมากเหรอ โอ้ no แพ้นะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Why we lose.